พระภิกษุหัวเราะที่รู้จักกันในชื่อพระพุทธ Budai ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สมบัติ หรือตำแหน่งใดๆ เพื่อใช้ชีวิตที่เปี่ยมสุขเสียงหัวเราะของท่านคือความมั่งคั่งของท่าน และความเรียบง่ายของท่านคือความแข็งแกร่งของท่านในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันเรามักได้ยินมาว่ายิ่งมากก็ยิ่งได้มาก เงินมากขึ้นความสำเร็จมากขึ้น การยอมรับมากขึ้น แต่พระภิกษุหัวเราะสอนเราว่าความสุขที่แท้จริงนั้นพบได้จากการปล่อยวางหัวเราะอย่างอิสระ และใช้ชีวิตอย่างมีน้ำใจในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจว่าการยอมรับภูมิปัญญาของท่านจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่สงบสุขและมีความสุขมากขึ้นได้อย่างไร ค้นหาความสุขในความเรียบง่าย พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสิ่งเดียว ที่เขามีคือกระสอบ และเขาเดินทางไปทั่วโลก ไม่ใช่เพื่อแสวงหาความร่ำรวยหรือชื่อเสียงแต่เพื่อแสวงหาความสุขร่วมกันในโลกที่ความสำเร็จมักวัดกันที่สิ่งที่เราสะสมชีวิตของ Budai ให้บทเรียนอันล้ำค่าแก่เรานั่นคือความสุขที่แท้จริง เกิดจากการละทิ้งสิ่งที่เกินพอดีและโอบรับความงามของความเรียบง่าย เรามักคิดว่ายิ่งมากก็ยิ่งได้มาก สิ่งของมากขึ้นความสำเร็จมากขึ้น สถานะมากขึ้น แต่พระพุทธเจ้าสอนเราว่าความเรียบง่ายคือหนทางสู่ความสงบเมื่อเราปล่อยวางความยุ่งวุ่นวายในชีวิตของเรา ทั้งทางกายและใจ เราจะสร้างพื้นที่ให้ความสุขเข้ามาได้ เมื่อเรามุ่งเน้นไปที่สิ่งสำคัญ เราก็จะขจัดสิ่งรบกวน ที่ดูดพลังงานของเราไปและขัดขวาง ไม่ให้เราได้สัมผัสกับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ ในโลกทุกวันนี้เราถูกถาโถมด้วยข้อความที่บอกว่าความสุขเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยการแสวงหา แต่จิตวิญญาณที่ไร้กังวลของ Budai เตือนเราว่า เราสามารถค้นพบความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ความสุขจากการเดินเล่นอย่างเงียบสงบชาอุ่นๆสักถ้วย หรือรอยยิ้มจริงใจ จากคนแปลกหน้าความสุขเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มักจะนำมาซึ่งความพึงพอใจอย่างลึกซึ้ง การจัดระเบียบจิตใจและสิ่งแวดล้อมรอบตัวจะช่วยให้เรามีที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง เช่นความสัมพันธ์ความสงบ และการชื่นชม ช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ แต่มีความหมายในชีวิตมากขึ้น เช่นเดียวกับความสุขที่มาจากภายในตัวเราเองเราสามารถค้นพบความสุขที่ยั่งยืนได้เช่นกันโดยการยอมรับความเรียบง่ายในแต่ละวัน เสียงหัวเราะเป็นหนทางสู่การรักษา พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai เป็นมากกว่าแค่บุคคลที่ร่าเริงเสียงหัวเราะของท่าน เป็นยารักษาโรคของท่านเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการรักษาเมื่อท่านปรากฏตัวผู้คนต่างอดไม่ได้ที่จะยิ้ม และความสุขที่ติดต่อกันได้ของท่านมีพลังในการละลายความหนักอึ้งของความท้าทายในชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เพียงปฏิกิริยาตอบสนองต่อเรื่องตลกตลกแต่เป็นการเลือกโดยเจตนาที่ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับช่วงเวลาปัจจุบัน และรักษาบาดแผลทางอารมณ์ของเราได้ เสียงหัวเราะช่วยเตือนให้เราผ่อนคลายจิตใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เครียดและหวาดกลัวเมื่อเราหัวเราะเราก็จะคลายความตึงเครียด ทำให้ระบบประสาทสงบ และเปลี่ยนความสนใจจากความกังวลไปสู่ความสุขเสียงหัวเราะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเพียงการไม่กังวลเท่านั้นแต่ยังเป็นการฝึกฝนจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งเป็นวิธีการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตและเลือกที่จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ระยะทางที่สั้นที่สุด ระหว่างคนสองคนคือรอยยิ้ม พระพุทธเจ้าตรัสและเสียงหัวเราะก็คือรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนมารวมกันและเยียวยาช่องว่างระหว่าง หางตัวตนและโลก ในชีวิตยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความเครียดเสียงหัวเราะเป็นหนทางที่เรียบง่ายแต่ล้ำลึก ในการเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้งเสียงหัวเราะเตือนเราว่าความสุขไม่จำเป็นต้องได้มาโดยชอบธรรมหรือสงวนไว้สำหรับโอกาสพิเศษแต่สามารถหาได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการหัวเราะกับเพื่อนชมรายการตลกหรือเพียงแค่มองหาอารมณ์ขันในความท้าทายของชีวิตเสียงหัวเราะช่วยเตือนเราว่าความสุขอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม การหัวเราะช่วยให้เราปลดปล่อยความคิดเชิงลบและสร้างพื้นที่สำหรับการรักษาช่วยให้เรารับมือกับความยากลำบากในชีวิตด้วยหัวใจที่เบาสบายและจิตใจที่แจ่มใสขึ้น ความเอื้อเฟื้อและการให้โดยไม่คาดหวัง พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai มักได้รับการจดจำถึงความใจบุญอย่างไม่มีขอบเขตของพระองค์พระองค์เพียงแบกกระสอบใบเดียวและมักจะมอบของขวัญให้กับทุกคนที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือคนแปลกหน้าการให้ของพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการคาดหวังสิ่งตอบแทนหรือการยอมรับแต่เป็นเพียงการแสดงออกถึงความสุขและความเมตตาของพระองค์เท่านั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าตอกย้ำแนวคิดนี้โดยแสดงให้เราเห็นว่าการให้ที่แท้จริงไม่ใช่การได้รับสิ่งตอบแทนแต่คือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีอย่างเต็มใจด้วยใจที่เปิดกว้าง การให้ทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถือเป็นการปฏิบัติที่จำเป็นในการปลูกฝังชีวิตที่สงบสุขและสมบูรณ์เมื่อเราให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเราก็จะก้าวข้ามอัตตาและความปรารถนาที่จะได้สิ่งของตอบแทนการให้ในความหมายนี้จึงกลายเป็นการแสดงความรักไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคำพูดดีๆหรือการช่วยเหลือพระภิกษุรูปหัวเราะเป็นตัวอย่างของจิตวิญญาณที่ไม่เห็นแก่ตัวซึ่งพบความสุขอย่างมากมายในการให้ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีหรือว่าคุณเป็นใครมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสโดยเน้นย้ำว่าความสมหวังที่แท้จริงมาจากการกระทำแห่งความกรุณาไม่ใช่ผลตอบแทน ในโลกที่เร่งรีบและขับเคลื่อนด้วยวัตถุเรามักจะให้ด้วยเงื่อนไขบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการคาดหวังคำชมเชยหรือต้องการสิ่งตอบแทนแต่เมื่อเราเปิดใจยอมรับจิตวิญญาณแห่งความเอื้ออาทรแบบไม่มีเงื่อนไขเราก็จะปลดปล่อยตัวเองจากกรอบความคิดที่มุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์เราให้ไม่ใช่เพื่อแสวงหาแต่เพราะมันทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุขมากขึ้น เมื่อเราแสดงความเอื้ออาทรโดยไม่คาดหวังเราก็จะเข้าถึงความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากการกระทำอันมีน้ำใจที่ไม่เห็นแก่ตัวการหลุดพ้นจากลัทธิวัตถุนิยม พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai เป็นตัวอย่างของหลักการไม่ยึดติดกับวัตถุนิยมโดยเดินทางด้วยสัมภาระเพียงเล็กน้อยและมีความสุขและความพึงพอใจชีวิตของท่านเป็นเครื่องพิสูจน์แนวคิดที่ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินสถานะหรือความสำเร็จภายนอกแต่วัดกันที่ความสงบและความยินดีพายอในที่เราปลูกฝังคำสอนของพระพุทธเจ้านำย้ำว่าการยึดติดกับสิ่งของทางวัตถุมักจะนำไปสู่ความทุกข์เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ผูกโยงความสุขของเราไว้กับสิ่งที่ไม่จีรังและไม่คงอยู่ ในโลกทุกวันนี้เราถูกกระตุ้นให้แสวงหาสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการตามเทรนด์ล่าสุด gadget ใหม่ล่าสุด หรือโปรโมชั่นใหม่ๆ แต่พระพุทธเจ้าเตือนเราว่าการแสวงหาสิ่งเหล่านี้มักจะสร้างวัฏจักรแห่งความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งไม่สามารถสนองความต้องการที่แท้จริงได้ เราจะสูญเสียเฉพาะสิ่งที่คุณยึดติดเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสโดยเน้นย้ำว่าการยึดติดกับทรัพย์สินความมั่งคั่งหรือสถานะนั้นนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วคราวเท่านั้น ในกรณีที่ดีที่สุด และในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็อาจนำไปสู่ความไม่พอใจในระยะยาว เมื่อเรายึดติดกับสิ่งของที่เป็นวัตถุเราก็จะพบกับความผิดหวัง เพราะในที่สุดแล้วสิ่งของเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรมหรือสูญหายไป การละทิ้งไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหรือใช้ชีวิตโดยปราศจากความสะดวกสบายแต่หมายถึงการไม่ยอมให้สิ่งของต่างๆมากำหนดคุณค่าในตนเองหรือความสุขของเราการฝึกปล่อยวางทำให้เรามีอิสระที่จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่เรามีโดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียมันไป พระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเราละทิ้งความยึดติดในสิ่งของต่างๆเราก็จะสร้างพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริงซึ่งเกิดจากความสงบภายในและความเมตตากรุณาไม่ใช่การสะสมทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของต่างๆอิสรภาพนี้ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้นโดยมีหัวใจที่เปิดกว้างต่อความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต การใช้ชีวิตกับการยอมรับและความพึงพอใจ พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai ดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดพระองค์ก็ทรงดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่เบิกบานและเปิดกว้างคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการยอมรับเตือนเราว่าความสงบจะเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดต่อต้านสิ่งที่ชีวิตมอบให้และเริ่มยอมรับสิ่งต่างๆตามที่เป็นอยู่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่สมบูรณ์แบบแต่เมื่อเรายอมรับสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสธรรมชาติของการดำรงอยู่เราก็จะพบกับความสงบในปัจจุบัน การยอมรับไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉยหรือยอมแพ้แต่หมายถึงการยอมรับความจริงโดยไม่ตัดสินหรือต่อต้านพระภิกษุผู้หัวเราะไม่เคยต่อสู้กับสถานการณ์หรือปรารถนาให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแต่พระองค์ยอมรับโลกตามที่เป็นอยู่และทำสันติกับมันการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความสงบมาจากภายในอย่าแสวงหาจากภายนอกความพอใจที่แท้จริงเกิดจากภายในไม่ใช่จากสภาพภายนอกมันคือความสามารถในการค้นหาความสงบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเรา ความพอใจเป็นผลพลอยได้ตามธรรมชาติของการยอมรับเมื่อเราหยุดไล่ตามการยอมรับจากภายนอกทรัพย์สินหรือความสำเร็จเราก็จะตระหนักว่าสิ่งที่เราต้องการเพื่อมีความสุขนั้นอยู่ในตัวเราอยู่แล้วพระพุทธเจ้าเน้นย้ำว่าความสุขไม่ได้มาจากการสะสมแต่มาจากการยอมรับชีวิตอย่างลึกซึ้งในขณะที่มันดำเนินไปการฝึกยอมรับและพอใจจะทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เราขาดไปที่สิ่งที่เรามีและพบกับความสงบสุขในช่วงเวลาปัจจุบันเช่นเดียวกับที่พระภิกษุผู้หัวเราะได้ทำในชีวิตที่ไร้กังวลและมีความสุข การเผยแพร่ความคิดเชิงบวก พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อ Budai มีพรสวรรค์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้นั่นคือความสุขที่ติดต่อกันได้ไม่ว่า ท่านจะไปที่ไหนเสียงหัวเราะความเมตตาและจิตใจที่ร่าเริงของท่าน ก็แผ่กระจายพลังวกไปทั่วทั้งชีวิตคำสอนของพระพุทธเจ้าเตือนเราว่าพลังบวกไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับบุคคลเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันและขยายผลไปทั่วโลกเมื่อเราแผ่พลังบวกและความสุขออกไปเราก็จะสร้างผลกระทบที่ส่งพลังบวกให้กับผู้คนรอบข้างเราและแผ่พลังงานดีๆออกไปอย่างกว้างขวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสภาวะภายในของเราส่งผลโดยตรงต่อโลกที่อยู่รอบตัวเรา เทียนเล่มเดียวสามารถจุดได้หลายพันเล่มและอายุของเทียนเล่มนั้นจะไม่สั้นลงความสุขไม่เคยลดลงจากการแบ่งปัน พระพุทธเจ้าตรัสปัญญาอันล้ำลึกนี้เน้นให้เห็นว่าความคิดเชิงบวกของเราสามารถยกระดับผู้อื่นได้ โดยไม่ทำให้ตัวเราเองต้องเหนื่อยเปล่า ในความเป็นจริงการเผยแพร่ความสุขช่วยให้เรามีกำลังใจมากขึ้นในตัวเราเช่นเดียวกับเสียงหัวเราะอันน่ารื่นรมย์ของพระภิกษุรูปนี้ที่นำความสุขมาสู่ผู้ที่ท่านพบเห็นเราก็มีพลังที่จะมีอิทธิพลต่อบรรยากาศทางอารมณ์ของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเช่นกัน ในโลกที่มักเต็มไปด้วยความคิดลบความกลัวและความเครียดการเลือกที่จะส่งต่อความคิดเชิงบวก สามารถส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งได้รอยยิ้มคำพูดดีๆ หรือการกระทำอันมีน้ำใจสามารถทำให้วันของใครบางคนสดใสขึ้นได้และสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำสิ่งเดียวกันนี้กับผู้อื่น การเผยแพร่ความคิดเชิงบวก ไม่จำเป็นต้องมีท่าทางที่โอ่อ่าแต่การกระทำอันมีน้ำใจในชีวิตประจำวันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เมื่อเรายึดมั่น ในจิตวิญญาณของพระภิกษุผู้หัวเราะ เราก็มีส่วนช่วยให้โลกเป็นสถานที่ที่มีความสุขและเมตตากรุณามากขึ้น โดยการกระทำเชิงบวกครั้งละหนึ่งอย่าง จิตวิญญาณที่เปี่ยมสุขของพระภิกษุผู้หัวเราะสอน เราว่าความสุขที่แท้จริงมาจากภายในและจะยิ่งทวีคูณเมื่อแบ่งปันกับผู้อื่น ด้วยการโอบรับความเรียบง่ายเสียงหัวเราะความเอื้อเฟื้อ และการยอมรับเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และชีวิตของผู้คนรอบข้างได้เรามาทำตามตัวอย่างของท่าน และเผยแพร่ความคิดเชิงบวกทุกที่ที่เราไปโดยรู้ว่าความสุขสามารถแพร่กระจายได้หากวิดีโอนี้ทำให้คุณรู้สึกเช่นเดียวกันโปรดสมัครรับข้อมูล Monk Mindset ไทย เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สงบสุขสนุกสนานและเติมเต็ม